ครับสวัสดีครับนะครับผมอาจารย์อดุลเดชขุนทศนะครับจากชัยภูมินะครับวันนี้เรามีอบรม1นำ2ชัยภูมิ เพื่อที่จะเสริมสร้างพี่น้องในแต่ละคริสตจักรในจังหวัดชัยภูมิ ให้ได้มีประสบการณ์ในการที่จะเป็นพยานในการที่จะนำผู้คนกลับมาหาพระเจ้านะครับเพราะนั้นนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องจากทุกจังหวัดนะครับที่จะ ร่วมกันนะครับในการที่จะนำ 22 ล้านคนกลับมาหาพระเยซูชัยภูมิเป็นหนึ่งในนั้นครับผม
โอเคครับสวัสดีครับผมศาสนาจารย์ดร.ทวีทรัพย์บุญพงศ์ประธานกปจ.จังหวัดชัยภูมิ วันนี้ได้รับสิทธิพิเศษจากโครงการของอาจารย์ปัก1นำ2นะก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะสิ่งเหล่านี้เราได้อธิษฐานมานานมากกว่าจะให้มีโครงการนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าปีนี้พระเจ้าก็นำ ให้ท่านและคณะมีโอกาสได้มาช่วยงานเพื่อเตรียมฝึกผู้นำในท้องถิ่นที่เรามีคริสตจักรอยู่ทั้งหมด39แห่งในจังหวัดชัยภูมิในจำนวน16อำเภอ ก็มีคริสเตียนอยู่ที่เราดูแลอยู่ทั้งหมด 1,600 คน เรามีความตั้งใจอยากให้พระกิตติคุณขยายไปทั่วทุกตำบลทุกอำเภอที่ยังไม่มีเดี๋ยวนี้เรามีอยู่ทั้งหมด13อำเภอที่มีคริสตจักรอีก3อำเภอยังไม่มีไม่ว่าจะเป็นที่บ้านแท่นแล้วก็อำเภอคอนสวรรค์อำเภอเนินสง่า แล้วก็อีกอำเภอหนึ่งคือไอ้ซับใหญ่ นั้นก็ยังไม่มีคริสตจักรแต่มีผู้เชื่อ เราก็อยากให้มีคริสตจักรเกิดขึ้น เราเชื่อว่าโครงการที่ท่านอาจารย์แนะนำมาจะทำให้พี่น้องหลายคนที่ไม่เคยประกาศเขาจะได้ประกาศเป็น1นำ2ก็เป็นนิมิตที่ดีมาก นะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านอาจารย์และก็คณะได้มาช่วยเราครั้งนี้ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับผมผู้ปกครองอนันต์นาคดิลกครับ ก็ขอเป็นกำลังใจและก็หนุนใจพี่น้องเพื่อนผู้รับใช้ทุกท่าน ให้มีโอกาสในการที่จะร่วมภารกิจของพระเจ้า ในโครงการ1นำ2ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ จัดทำขึ้นและก็เป็นโครงการที่ทำให้พี่น้องได้มีส่วนในการที่จะรับใช้พระเจ้าร่วมกันโดยเฉพาะคริสเตียนในภาคอีสานนี้เราจะมี จำนวนคนถึง22ล้านคนที่ยังไม่รู้จักเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้า โครงการหรือภารกิจ1นำ2นี้ก็เป็นอีก โครงการหนึ่งที่ทำให้พี่น้องนั้นได้มีส่วนในการที่จะทำให้พี่น้องในภาคอีสานของเรานั้นได้รู้จักเรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและจะเป็นการเพิ่มจำนวนประชากรของพระเจ้าในภาคอีสานนี้ให้เติบโตขึ้นและ รวดเร็วขึ้นครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ